กับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านทุกๆคนค่ะ คลิปนี้ก็กลับมาพบพ้อกับ นุชน้อยนำโชคอีกแล้วนะคะ คลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็ได้เดินทางพาท่านผู้ชม มาติดตามเรื่องราวความฝันของนารถค่ะนารถงวดที่แล้วผีเด็กน้อยหน้าแหล่ค่ะท่านผู้ชม มาบอกเลขนารถ เข้าตรงๆค่ะ46ค่ะ งวดนี้นารถเพิ่นว่าเพิ่นฝันค่ะ ฝันกลางเว็นเด้ค่ะท่านผู้ชม ฝันกลางเว็นเลยว่าเด็กน้อยผู้นั้นกลับมาค่ะ กลับมาบอกเลขนารถอีกค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นอยากได้ตุ๊กตาค่ะท่านผู้ชม งวดนี้เด็กน้อยผู้หญิงผู้นั้นสิให้โตเด็ดโตดีโตใดกับนารถ เฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของนารถพร้อมๆกันค่ะ ไปค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะนรสสวัสดีค่
ค่
สวัสดี
ะ
ะ
ค่ะนรส
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนารถค่ะ
พี่โรดค่ะ
ค่ะก็ได้ยินว่านรถเพิ่นฝันเนาะค่ะงวดที่ผ่านมานรถกับเขาค่ะ46เนาะค่ะ กะงวดนี้กะทางทีมงานก็ได้ลงมาติดตาม เรื่องราวความฝันกับนรถอีกเทื่อนึงเนาะค่ะนรถนี่สิฝันจังใดเป็นไปเป็นมาแนวใด กะให้นรถเว้า ให้ท่านผู้ชมรับฟังหน่อยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
มื้อนี้ก็เป็นวันพระเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ขึ้น18ค่ำ มื้อนี้น้ารถก็ได้ไปทำบุญอยู่วัด
ค่ะ
มื้อนี้
ค่ะ
ไปทำบุญอยู่วัดก็ไป มื้อเช้านี้ก็ไป เตรียมอาหารไปวัด ไปพ้อหมู่ หลายคนไปพ้อหมู่ผู้ใหญ่เด็กน้อยมีหลายคนหลายแบบ
ค่ะ
บัดนี้ก็ไปพ้อกันก็สวัสดีค่ะก็ทักทายกันยามมื้อเช้า
ค่ะ
ก็ทักทายกันบัด น้ารถก็เอาแนวกินไปให้เพิ่นใส่ในผ้าแต่งผ้าขาวนะคะ
ค่ะ
แต่งแล้วก็ไปใส่บาตร ใส่บาตรแล้วก็ พอใส่บาตรแล้วก็หลบออกมาบัดนี้ หลบออกมา น้ารถนั่นขี่รถมอไซค์ออกมาบัดพอดีก็เลยเหลียวไปเห็นอันมัคคทายก
อ๋อค่ะ
คุณลุงมัคคทายกเพิ่นอยู่กุฏิหลวงปู่
ค่ะ
ก็เลยทักทายเพิ่น อัน ลุง เมือก่อนเด้อคันภาษาอีสานก็สิว่าจั่งซี้นะค่ะกลับก่อนเด้อเมือก่อน
ค่ะ
ถ้าภาษาไทยกลับก่อนนะคุณลุงอิหยังซี้นะค่ะก็ทักทายกันเมือก่อนเด้อ
ค่ะ
หลวงอันมัคคทายกเพิ่นก็อยู่กุฏิหลวงปู่นะค่ะ
ค่ะ
บัดขี่รถไปได้คราวหนึ่ง ง่าไม้ง่าบักใหญ่หนึ่งค่ะส่ำแขนนี่หักลงมา
อ๋อค่ะ
น้ารถก็เลยเอ้า อิหยังน้อก็เลยงวกไปเบิ่งก็เลยงวกหลังไปเบิ่ง
ค่ะ
ง่าไม้หักลงมาแต่ว่าน้ารถนั่นไปหวิดคราวหนึ่ง
ค่ะ
น้ารถเลย ขนคิงลุก
อ๋อ
ขนคิงลุกไปปุ่ม เอ้า อิหยังคือเป็นจั่งซี้น้อ บัดทีนี้ก็เลยว่า เอ๊ะ สิมีเรื่องมีหยังบ่ ก็เลยว่า ก็เลยคิดเนาะ ก็เลยว่า เอ๊ะ ก็เลยคิดบ่สำบายใจ บัดนี้ก็เลยแหงนไปเบิ่งกกไม้ ก็บ่มีหยัง แต่ว่าง่าไม้น่ะมันหักลงมา
ค่ะแต่เป็นงาไหม้ตายเนาะ
ค่ะแต่เป็นง่าไม้ตาย
ค่ะ
บัดนี้ก็เลยขี่รถออกมา ก็เลยคิดว่า โอ๊ย เราทำบุญ ถ้าแม่นมีเรื่องหยังก็สิบ่บรรเทาให้เบาบางได้บ่ ก็เลยคิดนะค่ะ
อืม
บัดทีนี้ก็เลยน้ารถก็เลยมาฮอดเรือน มาฮอดเรือนน้ารถก็อาชีพขายหอม หอมแดง หอมบัวในตลาดนัดนะค่ะ
ค่ะ
กระเทียม
น้ารถก็เป็นแม่ค้าเนาะค่ะ
ค่ะแม่รถก็เป็นแม่ค้าขายหอมน่ะค่ะ บัดทีนี้ก็เลย
ค่ะ
มานั่งเฮ็ดหอม นั่งไปนั่งมาก็เลยรู้สึกว่าอยากนอน
ค่ะ
บัดนั้นรถก็เลยนอนอยู่อู่นี่ล่ะค่ะ อู่ทางหลังนี่ล่ะ
อื
ก็เลยนอน
ม
ฝันกลางวันเลยเดะค่ะ
ค่ะ
ฝันว่าเด็กน้อยที่น้ารถฝันเห็นวิกก่อนน่ะ ที่เพิ่นมาบอกเลขน่ะ บอกเลขเขานั่น
ค่ะ ค่ะเด็กน้อยผู้เก่านั่นบ่ค่ะ
ค่ะเด็กน้อยผู้เก่าน่ะ
อ๋อค่ะ
ฝันว่าเพิ่นมาบอกเลข เพิ่นใส่ชุดบักงามหนึ่งมา
อืม
บัดนั้นรถก็กึ่งหลับกึ่งตื่นเนาะ มันยังวันเนาะค่ะ
ค่ะ
มันก็สนิทแหน่บ่สนิทแหน่ เพราะว่ามันเป็นยามวัน
ค่ะ
บัดนี้ฝันว่าเพิ่นมาหาใส่ชุดบักงามหนึ่ง น้ารถได้ไปทำบุญทำหยังให้เพิ่นนั่นล่ะ เพราะว่าน้ารถถูกวิกว่างหั้นนี่
ค่ะ ค่ะ
ถูกจังจังเลย บัดนี้ อันนี้แล้วน้ารถก็เลย เพิ่นก็เลยบอกว่า หนูมาขอบคุณ ง่าไม้หักนั่นก็หนูนี่ล่ะ หนูนำตลอด เพิ่นว่า
อืมเด็กน้อยนี่นำ
หนูนำตลอด เพิ่นว่าจั่งซี้
ค่ะ
บัดนี้ เอ้า นำเฮ็ดหยัง นำขอบคุณ เพิ่นว่า ที่ทำบุญให้หนู เพราะว่าพ่อแม่หนูนั่นก็บ่ได้เฮ็ดให้ เพิ่นว่าญาติหนูก็บ่ได้เฮ็ดให้
อืม
บัดนี้หนูสิให้โชคอีกเด้อ เพิ่นว่า
ค่ะ
เพิ่นบอกค่ะเด็กน้อย
เด็กน้อยบอกว่าสิให้โชคนะรถ
ค่ะ เพิ่นว่าสิให้โชคอีก เพิ่นว่า
อืมค่ะจั่งใดต่อค่ะ
บัดนี้น้ารถก็เลยว่า อยากได้อิหยังอีกงวดนี้น้ารถก็เลยถามเพิ่นนะ
ค่ะ
บัดนี้เพิ่นบอกว่าอยากได้ บัดนี้อยากได้ตุ๊กตา เพิ่นว่า ที่แรกเพิ่นอยากได้ซื้อชุดซื้อหยังถวายเพิ่น หยาดน้ำเพิ่นก็ได้ใส่เรียบร้อย บัดนี้เพิ่นว่าอยากได้ตุ๊กตา
ค่ะมาเที่ยวนี้เด็กน้อยอยากได้ตุ๊กตา
ค่ะมาเที่ยวนี้อยากได้ตุ๊กตา
ค่ะ
เพิ่นมาเที่ยวก่อนเพิ่นบ่มีเสื้อนุ่งเนาะ
ค่ะ มาเที่ยวก่อนเพิ่นบ่มีเสื้อนุ่ง บัดนี้ก็เลย น้ารถก็เลยว่าสิให้ตัวใดวีคนี้ ก็เลยว่า เพิ่นก็เลยบอกว่า 352
อืมค่ะ 352
352 ค่ะ แล้วก็ 95
352แล้วก็95
ค่ะ 352แล้วก็95
สองหาง เลขบนนี่ 352เลขล่างนี่95เนาะน้ารถเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บาดนี้ตอนที่ง่าไม้หักนั่นเหลียวไปทางหลังก็บ่เห็นหยัง
บ่ค่ะ บ่เห็นหยัง
ก็อาจจะเป็นเด็กน้อยผีผู้ที่น้ารถเฮ็ดบุญไปให้นี่ล่ะเนาะ
แม่น ขนคิงก็ลุกนำ แล้วก็ใจก็บ่ดีเนาะก็คิดว่า
อื
โอ๊ย
ม
ใจก็บ่ดีก็คิดว่า โอ๊ย ถ้ามีเคราะห์ก็สิตกถูกเลยตั่ว ก็คิดว่าจั่งซี้
ค่ะแต่ว่าตกบ่ถูก
แต่ว่าตกบ่ถูกขี่ไปออกไปหน่อยเดียว ง่าไม้ก็หักพัวลง
อืม อืม
บัดนี้ก็เลยว่า เออ อิหยังสิเกิดมันก็สิเกิด ก็เลยคิดจั่งซี้
ค่ะ
ก็
ก็แสดงว่าเพิ่นสิมาให้โชคน้ารถอีกแหล้วเนาะ
ค่ะ เพิ่นบอกว่าเพิ่นนำ เพิ่นว่าเพิ่นนำตลอดค่ะนำ
อืมนำตลอด
เด็กน้อยนี่สินำติดตามนะรถ
ตลอดเพิ่นว่า
ค่ะ
ตลอดค่ะ
ฝันกลางวันเลย
ค่ะ ฝันกลางวันเลย
ฝันมื้อวาน
ฝันมื้อนี้ล่ะค่ะ มาแต่วัด เพราะว่ามื้อนี้ไปทำบุญมื้อนี้ 8ค่ำ
โอ้ฝันมื้อนี้เลยค่ะท่านผู้ชมสดๆร้อนๆ
ค่ะ ค่ะ
ฝันในกลางเว้น
เลยเนาะค่ะเนาะ
ฝันยามกลางวัน
ฝันกลางวันเลยค่ะ
บัดนี้รอบนี้เพิ่นมาหน้าแหล่บ่คะน้ารถ
บ่ค่ะ มามื้อนี้หน้าบ่แหล่
อื
บ่แหล่เนาะ
ม
ค่ะ
หน้าตาสดใสเลย
ค่ะหน้าตา
ใส่
เสื้อผ้าก็
สดใส
ใส่เสียงาม
ใส่แบบสวย
ใส่เสื้อแบบงาม
อื
ใส่ชุดกระโปรง
มค่ะรอบนี้ก็352แล้วก็95เนาะน้ารถเนาะ
ค่ะ 95
บัดนี้น้ารถก็ตื่นเลย
บัดนี้ก็เลยสะเดิดตื่น
อืม
เพิ่นก็ขอตุ๊กตาอยากได้ตุ๊กตายังอยากได้อีกอยู่
ก็
อื
ค่ะ ยังอยากได้ตุ๊กตา เพิ่นว่าอยากได้ตุ๊กตาเล่นไปเล่นเพิ่นว่า
มค่ะ อืมค่ะๆบ่ยากบ่ยากเนาะน้ารถ
เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นสิให้ ค่ะ
ว่าแต่ตัวเลขเราเข้าอีกบ่ยากค่ะบัดนี้ก็ฝันส่ำนี้เลย
ค่ะ บัดนี้ก็ฝันส่ำนี้
ค่ะค่ะท่านผู้ชมนี่ก็เป็นเรื่องราวความฝันของน้ารถซึ่งงวดก่อน46เนาะน้ารถเนาะน้ารถเพิ่นก็โชคก็หมานอยู่ค่ะท่านผู้ชมมารอบนี้ฝันกลางวันค่ะฝันมื้อนี้เลยว่าซั่นแอดได้ยินจั่งซั้นแล้วก็ฟ้าวมาติดตามกับทีมงานเลยเนาะค่ะเนาะสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณน้ารถเนาะค่ะเนาะที่แบ่งปันตัวเลขแล้วก็แนวทางให้ท่านผู้ชม
ค่ะ
FC ทางบ้านเนาะค่ะเนาะขอบคุณค่ะน้ารถขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะน้ารถค่ะ
ะ
คลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็สิพาท่านผู้ชมมาสรุปตัวเลขความฝันของน้ารถค่ะ งวดที่แล้วน้ารถเพิ่นว่าผีเด็กน้อยผู้หญิงหน้าแหล่มานั่งร้องไห้หน้าบ้าน มาบอกเลขน้ารถค่ะ ก็เข้า46ตรงๆค่ะท่านผู้ชม งวดนี้น้ารถฝันกลางเว็นค่ะ ผีเด็กน้อยผู้นั้นกลับมาค่ะ กลับมาขอบคุณน้ารถใส่ชุดงามค่ะ ชุดกระโปรงน้ารถเพิ่นว่าก็เป็นชุดที่น้ารถเพิ่นทำบุญไปให้ค่ะท่านผู้ชม เพิ่นกลับมาที่รอบนี้หน้าบ่แหล่เด้ค่ะท่านผู้ชมกลับมาหน้าตาสดใสค่ะ หน้าตาเป็นตาฮักใส่ชุดงามงามน้ารถว่า มารอบนี้มาขอบคุณน้ารถกลับมาบอกเลขน้ารถอีกแล้วค่ะท่านผู้ชม มาบอกเลขน้ารถบอกว่าอยากได้ตุ๊กตาไปเล่นค่ะ งวดนี้ผีเด็กน้อยผู้หญิงผู้นั้นเพิ่นมาบอกเลขน้ารถก็คือ 35295 งวดประจำวันที่ 1 ตุลาคม 2566 คลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็ขอให้ท่านผู้ชม มีโชค มีลาภ ร่ำรวยร่ำรวย เฮงเฮงปังปัง กับความฝันของน้ารถกันทุกคนเนาะค่ะ สุดท้ายนี้นุชน้อยนำโชคก็ขอฝากช่องนุชน้อยนำโชค ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้นุชน้อยนำโชคนำแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ